อาสนะนำไปรวมกันได้ด้านนั้นได้เลยใส่แล้วไปวางด้านหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาเอา อ่าที่ยืนเห็นอาสนะอยู่เก็บเลยนะครับ อ่าเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ คณะพระพี่เลี้ยงหรือว่าคณาจารย์นะครับที่ดูแลหนังสือสวดมนต์ก็อย่าได้ลืมหลงไว้ที่นี่นะครับเพราะว่าเราจะไปวัดเหงากัน
อาจารย์ขออนุญาตแล้วกัน อาจารย์ครับ ขออนุญาตแล้วคนถ่ายรูปดิ
อืมอ๋อเอานะครับ